ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น PTG ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ PTG แจงไตรมาส 1 ของปีนี้กำไรหด รับผลตรึงดีเซลเดินหน้าดันรายได้ Non-Oil ก้าวกระโดด นายพิทักษ์ รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของปีนี้บริษัทมีรายได้จากการขายและการให้บริการรวม 3.90 หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้น 6.70 พันล้านบาท หรือ 20.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน มาจากรายได้ธุรกิจน้ำมันที่เพิ่มขึ้น 19.8% จากปีก่อน จากราคาน้ำมันที่อยู่ในระดับสูง โดยธุรกิจน้ำมันมีสัดส่วนรายได้คิดเป็น 95.4% เมื่อเทียบจากรายได้รวม และมีรายได้จากธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันหรือว่า Non-Oil อยู่ที่ 1.80 พันล้านบาท คิดเป็นเพิ่มขึ้น 44.1% และคิดเป็นสัดส่วนรายได้ 4.6% เมื่อเทียบจากรายได้รวม นับเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากการขยายสาขาปัจจุบัน มีสาขารวมทั้งสิ้น 1,228 สาขา เพิ่มขึ้นถึง 255 สาขา เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สำหรับต้นทุนการขายและการให้บริการอยู่ที่ 3.64 หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้น 6.96 พันล้านบาท หรือ 23.6% เนื่องจากต้นทุนของราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับนโยบายของภาครัฐ ในการขอความร่วมมือจากบริษัทผู้ค้าปลีกน้ำมัน ให้รักษาระดับราคาน้ำมันดีเซล เพื่อช่วยลดภาระแก่ผู้บริโภค ทำให้บริษัทไม่สามารถปรับราคาขายปลีกให้เหมาะสมกับต้นทุนที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ ส่งผลให้บริษัทมีกำไรก่อนหักภาษีและค่าเสื่อม EBITDA อยู่ที่ 1.26 พันล้านบาท และกำไรสุทธิ 163 ล้านบาท ลดลง 368 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ค่าการตลาดมีแนวโน้มดีขึ้นกว่าในไตรมาส 4 ที่ผ่านมา จากนโยบายบริหารโครงสร้างราคาน้ำมัน ผ่านกองทุนน้ำมันจากทางภาครัฐ ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 65 สำหรับปริมาณการจำหน่ายน้ำมันในไตรมาสนี้อยู่ที่ 1,264 ล้านลิตร ลดลง 5.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ทั้งนี้บริษัทยังรักษาส่วนแบ่งการตลาด Market Share เป็นอันดับ 2 ด้านปริมาณการจำหน่ายแก๊ส LPG ตั้งอยู่ที่ 106 ล้านลิตร เพิ่มขึ้น 69.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายแก๊ส LPG โดยมี Market Share ผ่านการจำหน่ายในทุกช่องทาง อันดับ 5 คิดเป็นสัดส่วน 6.5% และมี Market Share ผ่านช่องทางการจำหน่ายในสถานีบริการปั๊มน้ำมัน เป็นอันดับ 1 คิดเป็นสัดส่วน 23.8% ขณะที่แนวโน้มการดำเนินธุรกิจนับจากนี้ บริษัทยังมุ่งเน้นผลักดันธุรกิจ Non-Oil ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยการส่งมอบสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ พร้อมกับการขยายการให้บริการได้อย่างทั่วถึง อาทิการขยายธุรกิจร้านกาแฟพันธุ์ไทย เข้าไปในบริเวณใจกลางเมืองมากขึ้น เช่นย่านสีลม ช่องนนทรี และย่านเจริญนคร ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามเป็นต้น เพื่อรองรับกลุ่มคนเมืองมากขึ้น อีกทั้งเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบัน ทั้งหลังจากนี้จะเปิดให้บริการไปแล้วพบว่ามีการตอบรับที่ดีจากลูกค้า พร้อมกันนี้บริษัทยังมีการเปิดตัวโครงการ PT Max Park ศาลายา สถานีบริการครบวงจรแห่งแรก ซึ่งประกอบไปด้วย สถานีบริการน้ำมันที่ออกแบบให้มีความทันสมัย พร้อมติดตั้งหัวจ่ายน้ำมันระบบดิจิทัลรวม 30 หัวจ่าย เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณผู้มาใช้บริการสถานีบริการน้ำมัน ในช่วงเวลาเร่งรีบได้อย่างเพียงพอ และบริษัทยังได้ให้ความสำคัญกับการให้บริการของพนักงาน ต่อผู้มาให้ใช้บริการเป็นอย่างมาก โดยจัดให้มีพนักงาน PT Service Master เข้ามาอำนวยความสะดวก ในส่วนของการให้บริการจำหน่ายน้ำมัน โดย PT Service Master ซึ่งพนักงานทุกคนจะได้รับการฝึกอบรมเป็นอย่างพิเศษ ขณะที่ภายในยังมี PT Max Park ศาลายา ซึ่งประกอบไปด้วยร้านค้าในเครือของบริษัทเอง เช่นร้านกาแฟพันธุ์ไทย ร้าน Coffee World ร้านสะดวกซื้อ Max Mart ร้านจำหน่ายยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ Next Pharma ร้านจำหน่ายแก๊สหุงต้ม Max Gas และศูนย์ซ่อมบำรุงรถยนต์ขนาดเล็ก Autobacs และยังมีร้านค้าพันธมิตรอีกมากมาย เช่น McDonald's และ Ottery Watch เป็นต้น อีกทั้งมีสถานีนั่งทำงาน หรือ Co-working Space สำหรับรองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่และชุมชน โดยรอบอีกด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น PTG จากสำนักข่าว InfoQuest วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ